สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ยปนัดดาในช่วง Panadda Story กันค่ะ วันนี้อุ๋ยมีเรื่องราวดีๆของชายคนหนึ่งนะคะ ที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อสังคม เพื่อที่จะให้ชาวบ้านในชุมชนในพื้นที่นั้นๆ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ และชายที่อุ๋ยพูดถึงนั่นก็คือคุณเดชาคดเลิศค่ะ ประธานอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราล่าสุดค่ะก็ได้รับรางวัลอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และรางวัลอื่นๆอีกมากมายทางด้านการช่วยเหลือสังคมค่ะ
แรงบันดาลใจที่ทำให้เดชาอยากจะทำงานด้านการช่วยเหลือสังคม เริ่มมาจากครอบครัวของเขาที่มีฐานะยากจนค่ะ เขาจึงตั้งใจไว้ว่าหากมีโอกาสจึงอยากที่จะช่วยเหลือและดูแลผู้ที่ด้อยโอกาสให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น คุณเดชาเริ่มปฏิบัติงานด้านอาสาสมัครตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะ โดยเป็นอาสาสมัครป้องกันฝ่ายพลเรือน ทำงานด้านการช่วยเหลือชุมชนและสังคม เป็นแกนนำในการประสานงานกับหน่วยงาน ทั้งทางภาครัฐและเอกชน ในการจัดตั้งกลุ่มองค์กรเครือข่ายองค์กรชุมชน ในพื้นที่ชุมชนเทศบาลบ้านซ่อง และเครือข่ายจังหวัดฉะเชิงเทรา และบทบาทในการประสานงานสังคม อย่างเช่นการซ่อมแซมบ้านผู้สูงอายุ และบ้านผู้ยากไร้ มอบเงินสงเคราะห์ช่วยเหลือ มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชน และส่งเสริมอาชีพให้กับผู้ป่วยเอดส์ ซึ่งก็เป็นงานหลักๆที่เดชาปฏิบัติมาโดยตลอดค่ะ และทุกวันนี้นะคะ สิ่งที่คุณเดชาได้ช่วยเหลือชาวบ้าน ก็ทำให้เขามีความสุขและก็ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่จะพัฒนาความเป็นอยู่ และทำให้พวกเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ การลงพื้นที่พูดคุยกับชาวบ้าน ทำให้เดชารู้ถึงปัญหาต่างๆ อย่างเช่นพายัพรอดเมือง คนพิการทางด้านการเคลื่อนไหวในวัย หกสิบ ปี ที่มีสภาพบ้านที่เก่าแก่ และหลังคาที่ผุพังทรุดโทรม จึงได้ดำเนินการช่วยเหลือเข้าซ่อมแซมที่อยู่อาศัย โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ
กว่า ยี่สิบ ปีที่คุณเดชาได้เสียสละตนเอง ปฏิบัติหน้าที่ในการช่วยเหลือสังคมในจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งเขาก็ได้เห็นรอยยิ้มและก็ความสุขของชาวบ้าน ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่เขาได้พัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับชาวบ้าน โดยคุณเดชาบอกนะคะว่าคนเรานั้นเกิดมาไม่เหมือนกันค่ะ อะไรช่วยได้ก็จะช่วย การทำงานด้านสังคมก็เป็นอีกหนึ่งความสุขของคุณเดชาเช่นกันค่ะกลับมาติดตาม Panadda Story ได้ใหม่ทางสถานีข่าว ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ช่อง สิบหก ค่ะ และสามารถชมย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ในการถ่ายทำครั้งนี้ โรงแรมเดอะเบเกอรี่ประตูน้ำค่ะ สำหรับวันนี้อุ๋ยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ